สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการ Hitech Show Case เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ ตัวงานวิจัยใหม่ที่เกิดขึ้นมา เดี๋ยวลองไปติดตามดูกันนะครับ
จักรยานไฟฟ้านะครับ เราเรียกว่า e-bike นะครับ มอเตอร์ที่เราใช้นี่ <laughs> เขาเรียกว่า hub motor ใช่ไหมครับ hub motor 350 วัตต์ครับตัวนี้
อ๋อ
เราถ้าใช้มอเตอร์ตัวนี้แล้ว จักรยานเราแทบไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยฮะเราเอา มอเตอร์มาใส่ปุ๊บเราก็ขี่ได้เหมือนเดิมครับ ถ้าแบตหมดก็ขี่ได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ครับ
หมายความว่าใช้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ยังเป็นจักรยานได้เหมือนเดิมอีกนะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
โอ้โห แล้ว
ถ้าแบตหมดเราก็สามารถขี่ได้ก็มีคันเร่งอยู่ตรงนี้ครับ
คันเร่ง อ๋อ โอ้กึ่งกึ่งมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย
ครับครับ
อ๋อ
แต่ไม่มีควัน
น่าใช้ได้
ไม่มีควัน e-bike ICA e-bike อะครับ
ครับผม ICA e-bike ครับ รุ่นนี้นี่เราได้ยังไงมาฮะเนี่ย
รุ่นนี้เรา ตัวจักรยานเราไปไถแม่โกวิทมาครับ แบตเตอรี่เราไปไถ โครงการแดด มอเตอร์เราไปซื้อมา
อ่าฮะ
ก็ controller ตอนนี้เราก็ยังใช้ของ
ครับ
จีนอยู่
ยินอยู่โอเคโอเค
แต่เรากำลังจะพัฒนา controller ตัวใหม่
อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
เรากำลังทดสอบข้อดีข้อเสียแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยเช่นระยะทางความเร็ว
ฮะ
ว่าน่าพอใจแค่ไหน
อืม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราลงไปทดสอบสมรรถภาพกันเลยนะครับ
เยี่ยมครับไป
อะไรครับ
อ่ะ มา ป๊าบจริงๆครับ มา จักรยานไฟฟ้ามันดีอย่างนี้นี่เองครับ โอเค ไป เอาละครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือผมกำลังนั่งอยู่บนจักรยานไฟฟ้านะฮะ โอ้โห เนียนมากครับ ไม่มีเสียงเลยฮะ เรากำลังมุ่งไปในถนนของศูนย์วิจัยนะครับ
ความเร็วขนาดนี้สักเท่าไหร่ฮะ
เราๆเกือบ100 กิโลเมตรได้ฮะสวัสดีครับพี่ป้า โอ้โห แทบไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลย
จะสวนกับรถข้างทางอยู่แล้วนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลย โอ้รถติดอย่างนี้นะครับ รถ
เราออกเลนขวานะครับ
ออกเลนขวาได้เลยครับ โอ้ โอ้สุดยอดมากอะระวังสวนรถนะเว้ยเฮ้ย โอ้ไม่เกรงใจใครทั้งสิ้นเลยฮะ โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ครับรถติดอย่างนี้ครับเราไม่ใส่ใจนะฮะโอ้โห
เราไปเลยไป
สุดยอดเอาสวนเลนเข้าหมดทุกทางเลยแม่ ใช้ได้ครับโอ้โห เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่เป็นภัยกับธรรมชาติจริงๆครับ แหมขอบคุณมากเลยนะครับโควิดแล้วนี่มีแผนจะทำยังไงต่อไปครับเนี่ย
เราจะพัฒน นาไดของเราครับ
ฮะ
<laughs>
ให้สามารถขับเคลื่อนได้ดีกว่า
ใช่ครับ
ของอันนี้เป็นของจีนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูนะครับขึ้นทางลาดปุ๊บโอ้โหไม่มีตกจริงๆครับ แม่ อันนี้เราใช้แบตเตอรี่รวมกันแล้วเป็น24โวลต์
36 โวลต์ครับ
36โวลต์
3 ก้อนครับ
3ก้อน แม่ เรียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็จักรยานคันเล็กๆแค่นี้เอาคน2คนนะฮะดึงขึ้นไปได้ปุ๊บโอ้โหปึ๊บเอ้ยนะ
พอแล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับรอดมาได้ฮะแม่
ถ่ายสาวถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้โห นี่คือลักษณะการใช้งานในอาคารนะครับอย่างที่เห็นครับ จักรยานนี้ใช้ได้ทั้งบนบกในน้ำแล้วก็ในอาคาร นี่คือดร.บีธีระของเรานะครับ ผู้ขับขี่ โอ้กล้องตามไม่ทันจริงๆครับลักษณะความเร็วขนาดนี้ คิดว่ายังไงไหมครับ
ล้มจริงไปแล้ว
จริงเหรอ
เพิ่งหาย ขาหายเมี่ยงเลย
อ๋อนี่มาเลยครับ โอ้โหดร.บีธีระนะครับเข่าซ้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โห โอ้โหดูการเข้าโค้งโอ้โห
ได้แอคเตอร์แล้ว
โอ้โหการลูดเป็นไงครับโอ้โหเข้าโค้งหนึ่งเข้าโค้งหนึ่งผ่านไปได้อย่างดีฮะเข้าโค้งสอง โอ้โห โอ้โห smooth มากครับ ครับเอาแนะนำตัวด้วยครับแนะนำตัวด้วยครับ
สองคน
และ
สวัสดีครับผมจริงๆไม่อยากจะแนะนำตัวใครๆก็เรียกผมว่ามาริโอนะครับ
มาริโอนะครับ
ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมมาริโอครับ
ผมหลุยฮะ
ครับ
โอ้โห
เราสองคนจะมาทดสอบประสิทธิภาพ Bicycle Electronic นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับเราจะมาดูกันว่ามันดีแค่ไหน พร้อมยังน้อง
โอเค I'm ready.
Ready go yeah!
โอ้โหลักษณะการออกตัวนะครับไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ ผู้ช่วยนักวิจัยของเราทั้งสองคนนะฮะตอนนี้นำ e-bicycle ออกตัวไปแล้วนะครับผ่านโค้งแรก เข้าโค้งที่สองนะฮะดูลักษณะจังหวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วจริงๆครับไม่น่าเชื่อ โอ้โหกล้องจับตามไม่ทันเลยครับ แม่ หายไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย โอ้โห ดูลักษณะนะฮะ หน้าตา คารม คมคายโอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วจริงๆครับ แม่ผ่านโค้งนี้ไปได้ ผ่านโค้ง ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห
โดยเจ็ดโดยโถเป็นจนเดิมเป็นโดยโย พอแล้วนะ
เดี๋ยว
น้ำลาย
เดี๋ยวดิสองคนดิ
เฮ้ยพอแล้ว
หมดแล้ว
สองคนดิ
เอาหมดแล้ว
สองคนดิแบบพยุงกันมาดิ
ไม่เป็นไร พายก็บอกว่า
ไปไหมครับมาริโอ
มาริโอเป็นโบริโอ มาริโอเป็นโบริโอ
จักรยานนี้ดีมากครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ว่างานวิจัยใดๆก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ยังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ